รปภที่ไม่เอาเลยใช่ไหม
รอพอต้องเป็นโฟ ซี โฟ ครับพี่ ซี โฟ เอส ซี โฟ เอส ของไทยพาณิชย์ครับ
อ่าบริษัทใหญ่
อ่าสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ คิงคองบิ๊กคาร์ นะคะ เช่นเคยนะคะ รถยนต์มือสองนะคะ สภาพดีนะคะ ของสมุทรสาครเรานะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดเหมียวนะคะ ทำหน้าที่ในการไลฟ์สดนะคะ วันนี้เหมียวก็จะพามาดูนะคะ รถสีเทาๆ ไม่ทราบว่าใครชอบสีเทากันบ้างเอ่ย สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็เหมียวฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เหมียวก็จะพามาดูนะคะ รถสีเทาๆ พร้อมกับรถเข้าใหม่นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆของเรานะคะ ของเดือนพฤษภาคม
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่ชอบสีเทานะคะ วันนี้ เหมียวเอามาให้ดูสองคันนะคะสำหรับวันนี้เป็นของ Toyota รถเก๋งนะคะ ของ Toyota ก็คือ Toyota Vios กับ Toyota Yaris ก็ได้ทั้งเครื่อง พันห้าร้อย และเครื่อง พันสองร้อย นะคะ เรามาดูกันที่ Vios ก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เลย ก็จะเป็น Vios นะคะ สีเทาปี สองพันสิบสี่ คันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว E คันนี้ก็มาแบบเดิมๆนะคะ พร้อม ชุดแต่งสเกิร์ตสวยๆรอบคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ สำหรับกุญแจของ Toyota Vios ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เอ่ย ภายในนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้า สีดำเทา ตะเข็บฟ้าหน่อยๆนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารก็จะกว้าง กว้างเลยใหม่ด้วยคันนี้สำหรับคันนี้ใหม่จริงๆค่ะเป็นปี สองพันสิบสี่ ไม่เก่านะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ด้านในก็วิทยุ เอ็ม พี สาม ซี ดี อ่าสามารถต่อได้นะคะแล้วก็มีสายอัพนะคะ เชื่อมต่อเปิดเพลงได้ เรามาดูที่เลขไมล์กันเลขไมล์ก็จะอยู่ที่แสนเจ็ดนะคะสำหรับคันนี้ เรามาดูราคาป้ายกันค่ะสำหรับ Toyota Vios นะคะปี สองพันสิบสี่ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะมือสองก็จะอยู่ที่ King Kong Big Car ของเรา ราคาป้ายก็จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับใครที่เป็นสาวกของ Toyota นะคะมองหารถเก๋ง Vios อยู่ก็ มาดูที่ King Kong Big Car ของเราได้ มีให้เลือกหลายคันหลายสีนะคะแต่ว่าวันนี้แอดพามาดูสีเทา ที่พามาดูสีเทาเพราะว่าด้วยตัวแอดเองก็คือเป็นคนชอบสีเทานะคะไม่ชอบสีขาวเลย กลับไปที่ Vios Vios นะคะก็เรทผ่อนนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นอ่า แปดสิบสี่งวดก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย นะคะถ้าอ่าอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย ถ้าเป็นเจ็ดสิบสองงวดก็จะอยู่ที่อ่า เจ็ดพันสามร้อย ของเราก็คือฟรีประกันฟรีค่าจัดค่าโอนแล้วแล้วก็สำหรับโปรดีๆของเรานะคะโปรโมชั่นของเราในเดือนนี้เลยก็จะเป็น อ่า ฟรี ขับฟรีนะคะไอ้คำว่าฟรีของเราฟรีสามเดือนคือขับฟรีสามเดือนหรือว่าเก้าสิบวันนะคะแล้วก็จ่ายค่างวดให้หรือว่าผ่อนค่างวดให้นะคะสองงวดกันไป สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะโปรแรงๆดีๆแบบนี้นะคะก็ อย่าลืมนะคะ คิงคองบิ๊กคาร์ นะคะอยู่ตรง เส้นถนนเอกชัยติดกับแมคโครมหาชัยสมุทรสาคร สีเทาคันต่อมานะคะก็จะเป็น New Yaris นะคะคันนี้ก็จะเป็นห้าประตู เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันก่อน คันนี้สวยนะคะแอดชอบ ด้วยรูปลักษณ์ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในคันนี้ก็ใหม่มากใหม่มากจริงๆนะคะสำหรับ New Yaris นะคะ ด้านใน อันนี้ตรงประตูนะคะ เปิดมา กุญแจสำหรับกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เป็นแบบนี้เลย มีกุญแจสำรองให้ ด้านในฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็ ครบนะคะ คันนี้เป็นตัว E ตรงหน้าจอเรือนไมล์ไฟสวยมากค่ะ คันนี้วิ่งแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น วิ่งน้อยมากค่ะ สำหรับรถใหม่ๆปีใหม่ๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้เบาะผ้า มาครบทุกฟังก์ชันนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ใช้คันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะคะ สายสตรองถ้าได้คันนี้ไปก็ถือว่า ครบค่ะ ด้านในก็กว้างขวางนะคะ เป็นเบาะผ้านี้นะคะหน้าร้านก็จะอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน นะคะ เป็นปีสองพันสิบแปด สำหรับ Yaris คันนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะที่แปดสิบสี่งวดสำหรับเจ็ดสิบสองงวดก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย นะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอยากดูอ่าอยากสอบถามเกี่ยวกับพวกรายละเอียดก็สอบถามมันเข้ามาได้นะคะทางแชทเพจนะคะหรือว่าทักเข้ามาได้นะคะ ทางอ่าฝากไว้อีกอีกหนึ่งเฟซหนึ่งที่แอดเหมียวใช้เป็นประจำก็คือของรถดีฟรีดาวสมุทรสาครนะคะ ที่จะใช้อยู่ ก็สามารถสอบถามมันเข้ามาได้นะคะ ภายนอก ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรถเข้าใหม่กันค่ะ ใหม่ๆจริงๆเลยนะคะขับ โตโยต้า อันติสนะคะ ช่างกำลัง เก็บทำความสะอาดอยู่นะคะสำหรับ โตโยต้า อันติสคันนี้ เป็นรถใหม่ปีใหม่นะคะแล้วก็สภาพดีมากสวย ยอดจัดก็ได้เต็มๆล้นๆนะคะแต่ว่าเราขายให้ถูกนะคะสำหรับ โตโยต้า อันติส เรียบหรูดูดีนะคะแต่ราคาไม่แรง
จุดจุดทุกจุดในสไตล์ของคุณเองได้ที่นี่ห้องจอดรถพัทยาที่ของ
สำหรับใครที่สนใจ โตโยต้า อันติสนะคะกระซิบถามราคามาได้นะคะ คันนี้ราคาไม่แรงนะคะกระซิบถามราคากันก่อนได้นะคะเดี๋ยวแอดจะบอกนะคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ร้อยเปอร์เซ็นต์สนใจลองทักมาโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า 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 หนึ่ง เก้า
อีกคันนึงไม่รู้ว่าเห็นกันหรือยังก็จะเป็น โตโยต้า Yaris โตโยต้า Yaris นะคะโฉมเก่านะคะ แต่ปีไม่เก่าคันนี้ก็จะเป็นปีสิบสามนะคะ ตัวทิ้งท้ายเลย เพราะว่าด้วย Toyota Yaris ที่ออกมา รุ่นใหม่ๆ ตัวใหม่ๆ ก็จะเป็นเครื่องพันสองนะคะ เครื่องพันสองก็จะเป็น Eco Car กันหมดแล้ว แต่ว่าด้วยคันนี้ก็จะเป็นเครื่องพันห้า สำหรับลูกค้านะคะ ที่มีใจรักในเครื่องพันห้านะคะ ไม่ชอบ Eco Car แต่อยากได้ Yaris นะคะ เราก็จะมีตัวนี้ รองรับลูกค้าไว้อยู่นะคะ ตัวนี้ก็ถูกๆกันไปเลย ของเราขายแค่สองแสนห้าปีสิบสาม ก็วันนี้แอดก็พาชมนะคะ รถสีเทาๆนะคะ ของ Toyota นะคะ ก็จะมี Toyota Vios นะคะ กับ Toyota New Yaris นะคะ แล้วก็รถเข้าใหม่ รถเข้าใหม่ก็เป็น Toyota เช่นกันนะคะ ที่เอามาให้ดูกันในวันนี้ ก็ฝากโปรโมชั่นไว้อีกทีนะคะ ฟรีขับฟรีสามเดือนหรือว่าเก้าสิบวันนะคะ แล้วก็พร้อมจ่ายค่างวดให้นะคะสองงวดทันทีที่ลูกค้าทำเรื่องผ่านนะคะ สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกทีวันอังคารหรือว่าวันพฤหัสนะคะ เวลาประมาณสี่โมงกว่าๆนะคะ หรือห้าโมงเย็น ฝากติดตามเพจไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ